สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาดูตัว VeChain นะฮะหรือ VET นะจริงๆตัว VeChain หรือ VET เนี่ยก็เป็นเหรียญที่หลายคนโหวตให้ทำนายนะฮะแล้วก็เคยลงคลิปไปด้วย ประเด็นปัญหาตัว VeChain หรือ VET เนี่ยราคามันดีดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาหลายคนก็สอบถามนะว่ามันได้เกณฑ์อะไรจริงๆเกณฑ์นี้เนี่ยผมพูดไว้ตั้งแต่ 16 มีนา 2566 นะปรากฏใน Open Chat ผมก็แชร์ให้ดูว่าพยายามไปค้นดูนะคำพยากรณ์เก่าๆนะมันก็จะลงไว้แล้วผมก็พิมพ์ไว้ด้วยว่าให้ดูดีๆนะเพราะเหรียญนี้มันลากมะม่วง พอมันลากมะม่วงเนี่ยนะถ้ามันได้เกณฑ์ดีตามเกณฑ์พยากรณ์เนี่ย มันก็จะพุ่งได้หลังจากนั้นคำว่าเกณฑ์ดีหมายความว่าไงมันคือมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นสำหรับเหรียญนั้นคำว่าเกณฑ์ดีนะเกณฑ์ไม่ดีก็คือมีเรื่องเลวร้ายนะเช่นโดนฟ้องนะหรือมีเหตุถูกโจมตีเหมือนลูน่าฉะนั้นเนี่ยเขาได้เกณฑ์ดีแล้วยิ่งจากนี้ไปจะได้เกณฑ์ดียิ่งขึ้นนะเพราะอะไรเดี๋ยวมาดูกัน แต่ปัญหาก็คือช่วงแรกเราก็ต้องมาทำความเข้าใจก่อน VeChain มันก็ chain อย่างหนึ่ง นะฮะแล้วก็มันก็เป็นโทเค็นประจำ chain ใช่ไหมฮะ ประเด็นปัญหาคือในทางเทคนิคเนี่ยของ VeChain เนี่ย เจ้านี้นะผมก็จะแชร์บ่อยมากสำหรับ คนในสายเทคนิคนะฮะว่ากราฟ week เนี่ยในช่วงที่มันเคยขึ้นนะแล้วก็มันลงมาเนี่ยมันก็ลากมะม่วงมันเขาเรียกว่าออกข้างนะฮะเป็นกราฟ week เนี่ย ก็ทรงมันสวยนะฮะทรงมันสวยเสร็จแล้วหลายคนก็บอกเอ๊ะราคานี้เนี่ยที่อยู่ที่ประมาณ1บาทนะตอนนี้อยู่ที่ราคา1บาทเนี่ยเป็นราคาที่มันสูงหรือยังนะฮะแล้วพอไปเปรียบเทียบกับราคาเหรียญอื่นซึ่ง มีอุปทานเท่าๆกันเนี่ยนะฮะราคามันไปมากน้อยแค่ไหนเราก็ลองไปเปรียบเทียบกับ TRX หรือทอนนะฮะ จริงๆตัว VeChain ก็เป็นเหรียญที่ออกข้างอย่างที่บอกแล้วฮะมันเคยขึ้นเนี่ยนะไปถึง8บาทนะ8บาทนะขึ้นไปถึง8บาท7บาท8บาทนะฮะแล้วก็ลงมาอยู่ต่ำสุดเลยเนี่ยนะราคาไม่ถึง1บาทนะตอนนี้ราคาเข้าไป1บาท70สตางค์นะหลายคนที่โกยเอาไว้ในช่วงที่มันออกข้างเนี่ยนะฮะหลายคนซื้อไว้อะนะก็กำไรใช่ไหมกำไรเสร็จแล้วประเด็นปัญหาก็คือว่าเอ๊ะแล้วมันจะไปต่อไหมหรือมันอาจจะพออยู่แค่นี้ไหมมันขึ้นแค่นี้แล้วไปต่อไหม สิ่งที่จะตอบได้เนี่ยบางทีเราดูสายเทคนิคก็เทคนิคก็อาจจะนับเป็น1 2นะยังไม่ทำ3ยังไม่4ไม่5นะโอกาสที่จะกลับไป8ก็สูงและอีกอย่างหนึ่งเหตุการณ์บิตคอยที่จะ halving หลังจากนี้ก็อาจจะเป็นตัวส่งนะเขาเรียกว่าตัวถีบตัวไอ้ VeChain ด้วย เรามาเปรียบเทียบกันนะฮะ คือถ้าเกิดเราเอาเหรียญ VET เนี่ยนะ ไปเปรียบเทียบกับเหรียญ TRX หรือเหรียญทอนเนี่ยมันจะตกอยู่ที่ราคาประมาณ7บาทนะฮะประมาณ7บาทนะแต่ถ้าเราลองไปเทียบกับอะไรเดียนะฮะ เอาไปเทียบกับ จะเป็นโซลาน่าเหรอบางคนก็บอกแม่ก็ไกลเกินไปไหมลองเทียบกับโซลาน่านะ โซลาน่านะโซลาน่าเนี่ยก็เป็นเหรียญ ที่บางคนก็อาจจะค่อนแคะอยู่พอสมควรนะแต่ผมมองว่าโซลาน่าราศีตุล ถ้าไปเปรียบเทียบกันกับโซลาน่าเนี่ยมันจะอยู่ที่1ดอล นะ1 VET เท่ากับ1ดอลก็35บาทถ้าไปเปรียบเทียบกับโซลาน่านะแล้วดวงเขาจะดีไหมหลายคนก็สงสัยพอเปรียบเทียบ Market Cap off แล้วเนี่ย นะโอกาสที่มันจะไปเนี่ยมันก็เป็นไปได้ใช่ไหมฮะถ้ามีการพัฒนา แต่ในดวงชะตามันจะเป็นยังไงจริงๆเรื่องนี้เนี่ยผมเคยลงไว้ใน Open Chat อย่างที่บอก วันที่ผมลงก็คือวันที่16มีนา2566ก็บอกว่าเนี่ยเป็นดวงเวทนะแล้วก็มีการเปรียบเทียบกับ TRX ว่า Market Cap มันเนี่ย มันก็น้อยกว่านะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดราคามันไปเท่ากันนะฮะมันก็จะอยู่ที่7บาท8บาท แล้วเขาได้เกณฑ์นะเพราะว่าอะไรหลัง1มีนา66เนี่ยพระเสาร์มาเล็งราหูตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหมฮะพระเสาร์เล็งราหูนะ แล้วไม่พอนะ เดี๋ยวดาวพฤหัสนะซึ่งอยู่ตอนนี้อยู่ราศีเมษนะฮะแต่ในวันที่ทำเนี่ยดาวพฤหัสยังอยู่ราศีมีน พอราศีเมษเนี่ย30เมษายนปีนี้นะปี2566เนี่ยจะย้ายเข้ามานี่ทับราศีพฤษภแล้วไปเล็งเสาคู่มิตรนะอันนี้คือจริงๆเนี่ยไอ้รอบก่อนน่ะราหูมาเล็งเสารอบก่อนนะราหูมาเล็งเสาทำให้ขึ้นไป8บาทตอนเนี้ยพระเสาร์เล็งราหูดาวพฤหัสจะต้องอาทิตย์ บางคนก็ถามบอกเอาเสาต้องราหูต้องดาวพฤหัสเนี่ยนะสิ่งที่เสียไปจะกลับคืนคงใช่ไหม สิ่งที่เสียไปคือราคาหรือมูลค่า ที่เคยอยู่ที่8บาทเนี่ยที่เสียไปก็หมายความว่าราคามันลงมาเนี่ยมันจะกลับคืนคงนะไอ้คำว่าคืนคงก็คือกลับคืนไปที่เดิมนะเสร็จแล้วเนี่ย ยังไงนะ มันก็มีโอกาสที่จะกลับไป8บาท9บาทได้นะตอนนี้มันต้องรออะไรรอดาวพฤหัสนะดาวพฤหัสเนี่ยจะเข้ามาทับตรงนี้นะฮะราหูย้ายออกนะแม้ว่าจะทับจันทร์เกณฑ์ถึงคาดก็แปลว่าในระหว่างราคาที่ขึ้นไปจะมีคนทำกำไรแน่นอนนะเพราะว่าราหูมีคู่คาดอยู่คือจริงๆมันยังขึ้นไม่จริงเนี่ยเพราะเหตุสาเหตุสำคัญเลยก็คือว่ามันมีราหูต้องมันต้องพระพุธนะแล้วก็มาต้อง ดาวจันทร์นะฮะซึ่งก็เหมือนลัคนานะเสร็จแล้วเนี่ยพระเสาร์เนี่ยนะมันต้องราหูแล้วพระเสาร์เดิมเนี่ยได้ตำแหน่งใหญ่ด้วยนะเป็นราชาโชคนะ ราหูก็ได้ตำแหน่งใหญ่ใหญ่ต่อใหญ่นะพอใหญ่ต่อใหญ่มันก็เสมอตัวมันเลยไม่ขึ้นยังขึ้นไม่เต็มที่ต้องรอดาวพฤหัสนะฮะมาเสริมกำลังพระเสาร์ หรือไม่งั้นนะฮะต้องรอพระเกตนะพระเกตจะเข้าเนี่ยก็จะอยู่ที่22เมษา คือดาวพฤหัสเข้าหลัง30เมษายน67ใช่ไหมฮะ22เมษาเนี่ยพระเกตย้ายมาราศีกุมนะ ย้ายมาราศีกุมถึงวันที่ 17-18 มิถุนาในช่วงนั้นก็คือดาวพฤหัสเข้าพระเกตมาช่วยเสริมนะฮะตัวพระเสาร์นะก็เล็งดาวดวงนี้ก็จะให้คุณดีฉะนั้นถามว่าราคาทางเทคนิคเนี่ยผมก็มองว่ามันเลยจุดที่ควรซื้อนะคือถามว่ามันเป็นระยะปลอดภัยไหมคุณก็เทียบดูนะราคา all time high เท่านี้ใช่ไหมฮะราคารากมะม่วงอยู่โซนนี้นะอันนี้ราคารากมะม่วงนะรากมะม่วงรอบแรกอยู่โซนนี้จริงๆเนี่ยคำว่ารากมะม่วงเนี่ยบางทีเราก็เขาเรียกว่าไปมองไอ้จุดเขาเรียก FOMO พอไปมองจุด FOMO เนี่ยเราก็จะคิดว่าเนี่ยคือราคามันตกลงจริงๆอ่ะความเป็นจริงมันคือนี้ตรงนี้คือช่วง FOMO เขาเรียกว่าตลาดแตกนะไอ้ช่วงตลาดแตกตรงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงทำกำไร เสร็จแล้วพอมันลงมาทำฐานเนี่ยฐานใหม่เนี่ยมันจะไม่ต่ำกว่าฐานเดิมเห็นไหมเราไปดูนะไม่ว่าจะเป็นบิตคอยชิบะนะฮะลูน่าเนี่ยพวกเหรียญเล็กๆเนี่ยเวลาลงมาทำฐานเนี่ยจะไม่ลงมาจนฐานเดิมนะมันจะรักษาฐานมันไว้แล้วมันจะเป็นชั้นของฐานไปเรื่อยๆ ไอ้นี่ไม่นับไอ้ช่วงที่มันเป็นคลื่นสึนามินะมันคือไม่นับตรงนี้ ถ้ามานับตรงนี้เนี่ยแปลว่ามันโซนเนี่ยมันไม่ลงถึงเส้นสีแดงนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เป็นฐานของราคาไปเรื่อยๆมันก็จะวิวัฒน์ไปอย่างเงี้ยนะฮะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆรอบนี้นะมันลากมะม่วงไปแล้วตรงนี้เนี่ยถามว่า มันก็จะมองก็เป็นตีนดอยได้บางคนก็มองว่ามันเพิ่งจะทำเว็บหนึ่งนะ1 2อ่ะแล้วแต่จะนับอ่ะนะฮะแต่ผมก็มองว่า ถ้าเกิดมันมีราหูนะฮะไอ้พระเสาร์เล็งราหูเล็งดาวพฤหัสนะ ดาวพฤหัสต้องอาทิตย์นะโอกาสมันก็มีสูงที่จะกลับไปที่8บาทได้ถ้าเกิดคุณจะทำกำไรรอบแรกแต่โดยธรรมชาติของเหรียญเนี่ยนะฮะเวลาทะลุเพดาน8บาทไปแล้วเนี่ยมันก็เหมือนบ้องอ่ะ บ้องมันจะมีความโฟโม่ของมันอยู่ช่วงหนึ่งใช่ไหมฮะในช่วงตลาดแตก หลังจากนั้นมันก็ลากมะม่วงมาเกือบปีนะจนพอปีถัดมาเนี่ยมันทำเว็บใหญ่ขึ้นนะซึ่งใหญ่ขึ้นกว่าเว็บเดิมเนี่ย โอ้โห5เท่าได้มั้งนะคือไอ้รอบแรกเนี่ยว่าใหญ่แล้วนะไอ้รอบที่2เนี่ยมันโตขึ้นถึง5เท่านะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลายคนก็มองนะว่าถ้าเกิดเอา pattern ความ FOMO ประมาณนี้เนี่ยมาใช้กับเหรียญไม่ว่าจะเป็นไอ้ตัวเนี้ย ถ้ามันขึ้นไป5เท่าก็แปลว่ามันต้องคูณไป5เท่าใช่ไหม อันนี้สายมโนแล้วนะฮะ ทางเทคนิคเนี่ย Market Cap off มันอยู่ที่8บาทใช่ไหม แต่ถ้าเกิดมันขึ้นไป5เท่า8บาทก็คูณ5เข้าไปมันก็จะตก40บาท40บาทเนี่ยก็คือ1ดอลลาร์ใช่ไหม1ดอลลาร์ก็คือ VeChain 1 VeChain เท่ากับ1ดอลลาร์ก็ไม่น่าเกลียดนะ ก็ไม่น่าเกลียด ทำไมถึงไม่น่าเกลียดฮะเพราะว่าถ้าเราเอา Market Off เนี่ยนะ ของ VeChain นะมาเทียบกับ Solana มันจะถึง1ดอลลาร์พอดีก็คือ35บาท 35 บาทกว่าๆ36ละอะนะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะที่จะมโนไปถึง 5 เท่านะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็มี Market Off แต่ว่า Market Cap มันต้องโตเท่ากับ Solana ซึ่งเป็นอันดับ 4 หรืออันดับ 5 ของ Coin Market Cap ด้วยนะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ดูกันไปสำหรับ VeChain ซึ่งเขาจะได้เกณฑ์ดีหลังจากนี้จนถึงวันที่ 13 กพ 69 แต่ก่อนถึงนั้นน่ะมันก็อาจจะมีช่วงไม่ค่อยดีอยู่นะเดี๋ยวก็ว่ากันไปแต่หลัง 30 เมษายน 67 นี้ ไปจนถึง 13 พฤษภาคม 68 นี่ถือว่าเป็นจังหวะดีสำหรับเหรียญ VeChain คุณจะพิจารณาจังหวะระยะสั้นก็แล้วแต่หาจังหวะเข้าเอง แต่อย่างที่บอกมันเลยจุดรากมะม่วงมาแล้วนะ มันหมายความว่ารถมันเหินขึ้นมาแล้ว ในระดับหนึ่งคุณก็ต้องเสี่ยงภัยเอาเอง อันนี้ก็แจ้งให้ทราบสำหรับคนที่ถาม ก็ฝากไว้เท่านี้